เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ท่งนาป่าข้าวพี่น้อง เบิ่งห้วยหนองคลองบึง ยายหอมพาลูกหลานมาเที่ยว อุ้ย สุดยอดแห่งความงาม ย่างไปย่างมาอ้อมหนองสระ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนาปัง อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้าน เพิ่นจับปลาเนาะพี่น้อง เต็มหนองสระอยู่ นั่นแหละ จับปลา เปิดให้รถอารมณ์เข้าไปในอากาศ นี่ปลาซิว เบิ่งเด็กน้อยเขาม่วนเขาโยน เพิ่นเก็บแล้ว เพิ่นเก็บแล้ว เฮาก็เอาเข้าบ้านเนาะ เฮาก็ไปจับ ไปซิด ไปหิน ไปหิออก เอาขี้ฝุ่นขี้ฝอยออกเนาะ ปื๊ด ข้าวกำลังเกิดหน่อพี่น้องแล้วเบิ่ง เป็นนกปากห่างขาวจากผากอยู่หั่น อุ้ย มันจะโดนรถนะ นั่น เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง นี่ห้วยนี่ใหญ่ใหญ่ ห้วยนี่แบบว่าสุดลูกหูลูกตา โอ้ สิได้ไปเฮ็ดอันโทรศัพท์ตัน เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้ไปใส่กรอบ มันแตก <laughs> หลานเฮ็ดหลุดมือ เดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้ คงจะได้ไปใส่กรอบโทรศัพท์เนาะ เอา ไปกี่หลายไกลได้จัก 2 นาทีเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห้วยหนองคลองบึง
ก่อน ชนะเหมือนเดิม ตอนนี้ปลามันกิน
นกปากห่าง นี่เพิ่นจับปลาขึ้นคลองมาหั่นพี่น้อง ได้กุ้งหลายหลาย เอามาต้อน เพิ่นว่าเอาต้อนดองก่อนว่าซั่น ทางนี้เป็นหมูกับดอง <laughs> ดองฝั่งนี้ล่ะ บ่หันกับปลาค่อได้เต้นด้อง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 อยู่นี่บ่หัน นี่เพิ่นก็จับกุ้งจับหยังหลายอยู่บ่หัน เพิ่นก็ได้หลายอยู่ ได้สามสี่กะคุอยู่ พู้นผู้สอนก็สอนอยู่ทางพู้น เพิ่นเอาไส้ไปใส่ไว้นี่ วิถีอีสานพี่น้องมาเบิ่ง นาปัง เพิ่นเฮ็ดนาปัง น้ำนี่บ่ขาดจักเทื่อ เฮ็ดผู้เดียว 20 กว่าไร่นี่นะ พันเดียวนี่เป็น 20 กว่าไร่ เฉพาะพันเจ้าเดียวนี่เด้นี่พี่น้องเบิ่ง <coughs> นี่คือการหว่านนาปัง มีแต่หน่อ แต่หน่อ แต่หน่อกำลังแตก ของหันถ้ามันบ่แห้งเพิ่นก็จะสามเอาเนาะ ก็จะใช้วิธีสูบออก สูบบ่แห้งก็คือสามเอา เบิ่ง อันนี้คือล่าสุด น่าจะเป็นตะกร้า หม่องหันน่าจะเป็นข้าว หม่องนี้น่าจะเป็นตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ ในสระนี่ก็ ในหนองนี่คือเพิ่นจับปลา
มานี่ พี่จะพาไปทดลอง
ไป ม่วนไหมเด็กน้อยม่วนไหม เพิ่นม่วนตัวพี่น้อง พุ้น ข้าวเขียวเศร้าเหงาเศร้าเหงาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง สุดลูกหูลูกตา เบิ่งคลองเพิ่นไหลไปมีแต่น้ำ อาชีพชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ไป เด็กน้อยกลับบ้านกัน ตะเว็นกำลังแยงตา 4 โมงกว่าแล้ว ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ทุ่งนาป่าข้าว เวิ้งว้าง สวยงามสงบ เสียงนกเสียงกา สวัสดี ขอบคุณที่มารับชมค่ะ